ดูเรื่องการเมืองกันหน่อย เพราะว่ากำลังจะมีการเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อโหวตนายกรอบ3ในวันที่ 4 สิงหาคมนะครับ แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยมันก็หรือทุกคนหยุดยาวกันหมด
อืม
ดูไม่มีความชัดเจนอะไรสักอย่างหนึ่งเลย
นิ่ง ๆ เนาะ
ดูนิ่งๆ
เออหรือเขาคุยกันอยู่แหละในช่วงวันหยุด
ค่ะ
เราไม่รู้ใช่ไหม
เราไม่รู้
ไม่รู้
โอ้นี่เราก็พยายามตามข่าวทุกวันนะแล้วก็ลุ้นไปเรื่อยคุณผู้ชม
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยล่าสุดทางเพื่อไทยคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณสสพะเยา
ครับ
ถึงแม้จะไม่ได้เป็นทีมเจรจาแต่พูดอย่างนี้นะครับบอกโอ้ยเดี๋ยววันที่ 4 นะในการเรียกประชุมเนี่ย
อืม
โหวตชื่อคุณเศรษฐา ชื่อคุณเศรษฐานะโหวตรอบเดียวได้เลย
อืม
ว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับเป็นความมั่นอกมั่นใจคือคุณวิสุทธิ์เนี่ย เจอนักข่าวแล้วก็พูดในลักษณะแบบนี้บอกว่าตอนนี้ทิศทางหรือว่าแนวโน้มในการโหวตนายกที่เป็นแคนดิเดตเพื่อไทยค่อนข้างจะเป็นบวกนะครับและก็เชื่อว่าลงมติจบได้ในม้วนเดียวมันจะไม่ยืดเยื้อเพราะตอนนี้เท่าที่เสียงสะท้อนจากภาคเอกชนธุรกิจอะไรต่างๆ ทุกคนก็จะบอกว่าถ้ามีนายกเร็วที่สุดจะดี เพราะฉะนั้น ไม่รอในมุมของคุณวิสุทธิ์พูดในฐานะสสเพื่อไทยบอกไม่ต้องรอให้สวหมดอายุ 10 เดือนยาวไปมันลากยาวไปอันนี้รอไม่ไหว
ครับ
ส่วนถามว่าเสียงโหวต จะได้มาจากฝ่ายไหนบ้างยังตอบไม่ได้เพราะว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในทีมเจรจานะครับแต่ว่าฟังผู้ใหญ่ในพรรคมาเขาบอกไม่ต้องห่วงถึงเวลาที่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันแล้วว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับเปลี่ยนแปลงแปลว่าอะไร <laughs> เปลี่ยนขั้วเหรอหรือยังไงครับแล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนในการโหวตนายกต้องมาดูเรื่องของการฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลกันต่อมีนายกก็ต้องมีรองนายกมีรัฐมนตรีอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ต้องพิจารณาว่าพรรคที่จะมาร่วม เคมีตรงกันไหม
อื
อืม
ม
แปลว่าอะไรอ่ะนี่ผมเริ่มสงสัยแล้วนะ
อืม ค่ะ
มีเคมีตรงกันไหมเคมีณอดีตหรือเคมีณปัจจุบัน
เออ
ต้อง ณปัจจุบันสิ
เออ
ใช่ไหมอ่ะ
ก็ถ้าเปรียบเหมือนชายหญิงคบกันไม่ตรงกันก็ต้องเลิก
<chuckles> เออ
หรอเคมี
เออ
เออ
ไม่ได้กันหรอ
จ้า
ต้องเอาให้เข้ากันให้ได้มากที่สุด
เคมีไม่ได้หรือถูกกีดกันเอา
<chuckles>
ให้ชัดถูกกีดกันหรือมันเคมีไม่ตรงกัน
เออ
คุยกันแล้วไม่ถูกคออย่างนี้หรอครับ
อื
นี่
ม
ก็บอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเคมีไม่ตรงกันก็จะไปกันไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเคมีตรงกัน
ครับ
ถึงจะไปด้วยกันได้ถ้าเอาพรรคที่มีอุดมการณ์ไม่ตรงกันมาร่วมงานคงจะโดนประชาชนด่า ปัจจัยพวกนี้นำมาพิจารณาเนี่ยพูดแบบนี้สับขาหลอกนะ
อา
ตกลงเคมีไม่ตรงกันกับคนรักเดิมอุดมการณ์ไม่ตรงกันคือขั้วไหนอ่ะ
อืม
ขั้ว 8พรรคก็เหมือนเขามีอุดมการณ์ตรงกันอยู่นะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อีกขั้วหนึ่งต่างหากที่เหมือนอุดมการณ์จะไม่ตรงกันอ่ะแต่นี่แหละนักการเมืองพูดสุดท้ายมันก็จะมีคำตอบให้นะครับแต่คุณวิสุทธ์บอกว่า ต้องแยกแยะระหว่างเสียงโหวตที่จะให้เป็นนายกกับพรรคที่จะมาตั้งรัฐบาล
อืม
ต้องให้คนที่เป็นนายกเนี่ยมาพิจารณาด้วยว่าทำงานร่วมกับฝ่ายไหนได้บ้าง
โอ
เห็นไหมคุณ
อืม
้
วิสุทธิ์พูดเนี่ยพูดไปพูดมาผมงงไปหมดแล้ว
ค่ะ
ว่ากำลังหมายถึงจะรวมกับพรรคไหน
เออๆๆ
อา
หรือจะแยกพรรคไหน
คือฟังดูแบบนี้หมายความว่า
ค่ะ
อาจจะมีพรรคที่ไม่ได้มาร่วมรัฐบาลแต่โหวตนายกให้ก็ได้นะเนี่ย
ก็เป็นไปได้
ก็ให้ได้นายกก่อนเอาเป็นว่าให้ได้นายกก่อนแล้วเดี๋ยวนายกจะมีสิทธิ์เลือกว่าพรรคร่วมจะมีใครบ้าง
โอ
หรอ
ตามขั้นต้อนคือเขาบอกแบบนี้
มันไม่ใช่ว่าคุยกันจบก่อนโหวตเหรอ
ก็ถ้าเขาพูดแบบนี้ก็หมายความแบบนี้คือนายกจะมีสิทธิ์เลือกว่าอยากจะร่วมทีมกับใครบ้าง
เออ
แต่นายกครับนี่ก็ผมพูดถึงว่าที่นายกนะ
เออ
ค่ะ
พรรคนั้นเขาโหวตให้คุณนะ
แล้ว
มาถึงวันนี้พอคุณได้เป็นแล้วบอกไม่เอาไม่เอาอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ต้องรอดูเนอะวันที่4จะได้โหวตหรือเปล่านะคะ
ครับ
ครับ
เอาส่วนการประชุม8พรรคร่วมกันหน่อยค่ะก่อนวันโหวตวันที่4สิงหาคมน่าจะมีการประชุมกันก่อนแน่นอนนะคะแต่ว่าคุณประเสริฐจันทรรงค์ทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยยังบอกเลยตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดวันนัดหารือแกนนำพรรคเพื่อไทยเลยค่ะขอให้พรรคเพื่อไทยประชุมหารือกันก่อนนะเพื่อสรุปประเด็นแล้วก็ไปคุยขอเสียงสนับสนุนทั้งจากสวแล้วก็พรรคการเมืองจากนั้นจะไปรายงานต่อที่ประชุม8พรรคว่าจะเอายังไงกันต่อไปนะคะซึ่งเมื่อพรรคเพื่อไทยได้ข้อสรุปแล้วเดี๋ยวจะมีการนัดหารือกับ8พรรคร่วมอย่างเป็นทางการน่าจะเป็นการนัดหารือก่อนวันโหวต 1-2 วันนะคะเพื่อจะให้เป็นมติแล้วก็ทิศทางของ8พรรคร่วมตรงกันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการใช้เวลาค่อนข้างนานนะสำหรับพรรคเพื่อไทยในการสรุปก่อนที่จะไปบอกกับอีก7พรรคที่เหลือนะครับคุณผู้ชมทีนี้พรรคเพื่อไทยมีความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์นะครับเมื่อวานนี้โพสต์แบบรัวๆเลย6คลิปต่อเนื่องคลิปละประมาณสักนาทีครึ่งส่วนใหญ่คือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณชินวัตรย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยช่วงปี
ครับ
44 ถึงปี 49 ก่อนที่จะถูกทำรัฐประหาร 19 กันยายนปี 49 หลังจากนั้นไทยรักไทยโดนยุบ
ครับ
ก็มาตั้งเป็นพรรคพลังประชาชนส่งคุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกต่อมาคุณสมัครก็ถูกศาลตัดสินให้หลุดจากเก้าอี้นายกแล้วก็ไล่มาต่อเนื่องจนยุคคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกแล้วก็มีเหตุการณ์ชุมนุมใหญ่ของกลุ่มนปช. จนมาถึงรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะครับแล้วก็มาถึงเหตุการณ์ที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณนำม็อบกปปส.มาชุมนุมใหญ่ขับไล่ ประกาศยุบสภาและทำรัฐประหารตอนปี 57 สมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผบ.ทบ.
ครับ
สอดคล้องกับการเดินทางกลับมาประเทศไทยของคุณทักษิณเหลือเกินโพสต์คลิปไล่เลียงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 10 สิงหาคมนี้คุณทักษิณประกาศว่าจะกลับประเทศไทย
อืม
ล่าสุดคุณผู้ชมครับมีข้อมูลระบุถึงช่วงเวลาแล้วนะ
เอาเหรอ
จะบินมาถึงไทยตอนประมาณ 10:30 ของวันที่ 10 สิงหาคม
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูคลิปประมวลให้ดูเลยนะครับ 6 คลิปต่อเนื่องที่เพื่อไทยโพสต์เอาไว้ฮะ
ครับ
พี่น้องครับ ผมอาสามาทำหน้าที่ให้ประชาชน
6 กุมภาพันธ์ 2548 ไทยรักไทยชนะเลือกตั้งอีกครั้ง เป็นชัยชนะแบบแลนด์สไลด์ที่ทำให้จัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้สำเร็จ น่าเสียดายที่การทำหน้าที่สมัยที่2ไม่ได้จบลงอย่างสวยงาม กระทั่งเกิดรัฐประหารและถูกยุบพรรค ประเทศไทยเคยมีพรรคการเมืองชื่อพลังประชาชน สมาชิกส่วนใหญ่จากไทยรักไทย ก็ตบเท้าเข้าพรรคพลังประชาชน เป็นรัฐบาลได้ไม่นานนัก ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นนอมินี พันตำรวจโททักษิณชินวัตร นายสมัคร ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นตำแหน่งนายก ทำให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์แกนนำพรรคพลังประชาชนขึ้นมาเป็นนายกแทน 2 ธันวาคม 2551 ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคพลังประชาชน ส่งผลให้นายสมชายวงศ์สวัสดิ์และคณะพ้นจากตำแหน่ง ทำให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ และพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นเป็นนายกและรัฐบาลในเวลาต่อมา นี่คือนายกหญิงคนแรกของไทย เธอชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ ท่ามกลางการโจมตีเรื่องการเมืองตลอดสมัยของนายกยิ่งลักษณ์ การชุมนุมของสุเทพยืดเยื้อ จนยกระดับประกาศชัตดาวน์ประเทศ ทำให้วันที่ 9 ธันวาคม 2556 นายกยิ่งลักษณ์ประกาศยุบสภา จนท้ายที่สุดเกิดรัฐประหาร 22 พฤษภาคม 2557 นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
ก็เป็นคลิปที่ไล่เลียง
เอ๊ะโพสต์แบบนี้มีนัยยะอะไรไหมอ่ะพี่บี้
อืมมีอยู่แล้วแหละค่ะ <chuckles>
มัน มี เพื่อที่จะให้เห็นว่าที่ผ่านมาหนทาง
อา
ของตัวอดีตนายก
เออ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
อืม
จนเนี่ยทำไม เปลี่ยนมือจากคุณทักษิณมาเป็นคุณยิ่งลักษณ์
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนเข้าสู่ยุคของการทำรัฐประหารผมว่าคลิปต่อไปต้องเป็นคลิปที่คุณทักษิณกลับมาแล้วล่ะ นะมันจะได้ร้อยเรียงกันได้จะได้จบเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD